กับเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ รอยนี้เกิดจากอะไรไม่เคยตกหรือมีอะไรไปขูดเลย ผ้าเช็ดก็ไม่ออก มีวิธีลบรอยนี้ไหมนะครับ iPhone สิบสอง นี่คือจะมีการเป็นรอยง่ายมากนะครับ ให้ระวังให้ดีนะครับผม ซึ่งอาจจะเกิดจากความชื้นก็ได้นะครับผมมีส่วน เพราะว่าค่าความเป็นกรดด่างของน้ำด้วยนะครับผม มาจาก iPhone สิบเอ็ด นะครับ ถ้าล้างไม่ออกใช้ แอล โอ วาย นะครับ นวดไฟแช็กจุ่มสำลีก็ได้นะครับผม และเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นจากการใช้งาน แต่ไม่ผลกับการใช้งานอย่าซีเรียสนะครับผม อาจจะเป็นรอยจากการชาร์จไปเล่นไปก็ได้ เหงื่อจากมือหรือน้ำที่เป็นที่ไปเป็นกองจุดนั้น การชาร์จมีไฟรั่วเบาๆรอบตัวเครื่องนะครับ ปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีและธาตุในน้ำก็เคยเคลือบผิวโลหะ ใส่เคสมิดชิดจะมีโอกาสเกิดน้อย ถ้าเล่นแบบไม่ใส่เคสก็จะมีรอบเครื่องตามจุดที่มือสัมผัสนะครับผม หรือจะลองเรายังลบมาลบดูนะครับ แต่ถ้าไม่อยากเป็นรอยห้ามติดฟิล์มรอบเครื่องและใส่กรอบบัมเปอร์อีกที รับรองปัญหานี้จะหมดนะครับผม แต่ถ้าเกิดติดฟิล์มรอบเครื่องแล้วใส่เคสธรรมดาตอนถอดฟิล์มจะไม่หลุดนะครับผม สวัสดีในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ให้มันจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามการชมด้วยสวัสดีครับ